มีความพยายามในเรื่องลัทธิล้มเจ้าลัทธิชังชาติลัทธิโวกลัทธิเรียกร้องสิทธิ์เกินขอบเขตเนี่ย มันก็หาจุดที่จะอยู่ยากเพราะว่ากระแสมันเป็นกระแส
อืม
ขวานะครับเป็นกระแสของความรักชาติความรักแผ่นดินนะครับตีกลับหมดเลยที่จะซ้ายที่จะล้มเจ้าที่จะชังชาติที่จะโวกที่จะเรียกร้องสิทธิ์ทุกคนรู้สึกว่าเอ๊ะเวลาอย่างนี้บ้านเมืองเราต้องการคนเสียสละ
อืมครับ
คนทำหน้าที่ต้องการศูนย์รวมจิตใจ ต้องการ การปกป้องชาติและแผ่นดินนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ สิ่งที่เขาพยายามสร้างจุดขายทางการเมืองจาก ล้มเจ้าชังชาติเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยมันไปไม่ได้เขาก็กลับลำหมดกลืนน้ำลายหมดนะครับไอ้ที่น้ำลายหล่นอยู่พื้นทับกองขี้หมาก็ก้มลงไปเลียนะเลียทั้งน้ำลายเลียทั้งขี้หมาเข้าไปนะ
อืม